สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหลาน้อย อีหลาอุ้งอิง เออ ฮอดจอดถึงแล้วครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว เอ้า คือมืด รังสิตครับ รังสิต มากรุงเทพ ฮอดแล้วจ้า ฮอดแล้วจ้า กำลังเดินเข้าซอยครับ ชิลๆ ม่วนครับม่วน ออกจากพุ่นมา ออกจากพุ่นมาสิบเอ็ดโมง ครับ สิบเอ็ดโมงอีหล่าก็ทอด กำลังสิขึ้นรถแห่ บ่แม่นกำลังขึ้นรถแห่ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นร้องแล้ว ออกสิบเอ็ดโมงมาฮอด ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบห้านาที เก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง บ่มีปัญหา สบายมาก ชิลๆ มื้อนี้ก็ถือว่าพักผ่อนครับ พรุ่งนี้ค่อยทำงาน อีหล่าเก่งคักพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่นอน ต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่บ่หลับบ่นอน ขึ้นร้องเพลงจุ้ยอยู่ ขึ้นต้อนรับ ตื่นต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ ส่ำบ่ได้นอนล่ะครับ ส่ำบ่ได้นอน เดี๋ยวเสียงรถมันแรงครับ เดี๋ยวฮอดหน้าห้องก่อน นี่งานอยู่ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้อง ตอนแรก อั่น พี่พี่เพิ่นก็ชวนไปต่ออยู่ครับ แต่ว่า อั่น เรา อั่น ได้มาทางนี้แล้วก็เลยบ่ได้ไปต่อครับ เดี๋ยวรอเจอกัน on tour กทมเด้อจ้าเด้อ ครับ ที่นี่รังสิตถึงแล้วจ้า มื้อนี้อยู่ร้อยเอ็ดครับ ผู้ใดใกล้ ฝากไปให้กำลังใจอีหล่านำเด้อครับผม คลิปนี้ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับ วันนี้พักผ่อนครับ พรุ่งนี้ค่อยทำงานครับ สวัสดีครับ อีหล่าเก่งแรงพี่น้อง แต่งตัวก็เป็นตารักหลาย เก่งหลาย สั่นแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อย่างเข้าซอยครับ ฮอดแล้วจ้า ถึงห้องแล้ว เมื่อยอยู่ครับ แต่ก็คุ้มเนาะ ออกจากนี่ ออกจากนี่แปดโมง วันที่หนึ่งครับ เราโชคก็เฮ็ดงานยามมื้อคืนเนาะ ก็ย้านบ่ตื่นก็เลยบ่นอนครับ บ่นอนแล้วบัดนี้ อั่น ไปฮอดบ้านอีหล่าก็หกโมง บัดนี้ไปเที่ยวเนาะ หมอลำเนาะ บ่นอนแหล้วครับ คุ้มพี่น้อง เอ้อ ม่วนครับม่วน อีหล่าก็ป๊าด เพราะว่าเราแบบเมื่อยแต่ก็อิ่มบุญอิ่มหยังจั่งซี้เนาะ พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องหลาย แต่ว่าอีหล่านี่อดหลับอดนอน โอ้ สุดยอดครับ ยอมหัวใจ หัวใจน้องนี่จั่งซี้เลย เก่ง เก่งอีหลีครับ บัดนี้ถ้าเบิ่งยามพ่อพ่อแม่แม่กลับเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเก่งแล้ว เพิ่นเก่งแล้ว เพิ่นเก่งแบบว่าเพิ่น มีแต่พ่อพ่อแม่แม่สิให้นำ โชคขึ้น ขึ้นรถตู้มาเนาะ แต่ละขาไปนี่หาวด้องด้องเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ พอขากลับโชคก็นั่งหน้าเนาะ รถตู้เนาะ พากันเงียบกริบแท้ หันไปเบิ่ง โอ้ ทำไมเราไม่ไปต่อกับ กับลูกที่ร้อยเอ็ด ทำไมเราไม่ไปต่อซั้นจั่งซี้ คิดฮอดอีหล่าแหมซั้น บัดสิพากันกลับ ไปบอกอีหล่า อีหล่าคาร้องเพลงอยู่ แต่ละคนแบบ อยู่ <laughs> หงอย <laughs> ก็ออกจากพู้นมาสิบเอ็ดโมงครับ สิบเอ็ดโมง ตอน ตอนนี้ก็สองทุ่มเกือบสามทุ่มครับ เที่ยง บ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสาม บ่ายสี่ บ่ายห้า หก หนึ่ง สอง สาม เก้า สิบชั่วโมงครับ สู้อยู่แล้ว นี่เราเป็นหวัดครับ อากาศเย็นครับ บ้านอีหล่าอากาศเย็น บ่แม่นบ้านอีหล่าดอก อีสานครับ เริ่มเย็น ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง ได้อิ่มบุญนำกันครับ นี่อิ่มบุญฮอดห้องแล้วก็สิอาบน้ำพักผ่อนจักหน่อยครับ มื้ออื่นค่อยเฮ็ดงาน มื้อนี้เราพักผ่อนครับ ยิ้มปุ้ยปุ้ย รู้นะรู้นะสิมีคนแซวนะ เพิ่นสิมักแซวโชคว่า พู้นแหล้วเพิ่นน่ะยิ้มยิ้มปุ้ยปุ้ย พี่บี แม่บี พู้นน่ะเพิ่นได้มาหาน้องเพิ่นยิ้มปุ้ยปุ้ย อื้อ เดี๋ยวสิมีคนแซวก็แซวเจ้าของไว้ก่อน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับ มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าฮอดจอดถึงแล้วครับ รังสิต ม.กรุงเทพครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง ถ่ายไว้หลายเติบครับ แต่บ่ได้อัปครับ หลับหลับแหน่ ขึ้นรถมาแบบมันงีบเอาแหมครับ มันงีบเอา มันบ่ได้หลับอันนี้เนาะ ก็สิอัปย้อนหลังให้เบิ่งครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทีมงานบ้านฮักอีหล่านำเด้อครับ ได้อาศัยไปครับรอบนี้ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่หลายๆคนครับ สวัสดีครับ